สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้นิยมสะสมพระเครื่องพระแท้สากลนิยมทุกท่านนะครับ วันนี้มากันอีกหนึ่งคลิปนะครับ อีกหนึ่งองค์ อีกหนึ่งพระเครื่องยอดนิยมนะครับ เป็นเหรียญ นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิมพ์จอบใหญ่กระไหลทองนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ นิยมที่สุดของปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ เป็นเหรียญจอบใหญ่นะครับ รุ่นนี้สร้างด้วยกันนะครับ มีทั้งรูปหล่อ เหรียญจอบใหญ่ จอบเล็ก เหรียญขวัญถุงนะครับ เหรียญไข่ หลังกรมหลวงกับเหรียญไข่หลังหลวงพ่อเปลืองนะครับ แล้วก็ พระ ที่เป็นพระผงนะครับ พระผงต่างๆ ทั้งพิมพ์พระเจ้าห้าพระองค์ พิมพ์นางพญาอะไรพวกนี้นะครับ ก็หลายหลายอย่าง แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญ ที่นิยมที่สุดก็ต้องเป็นเหรียญจอบใหญ่ไข่ปลาเนี่ยนะครับ นี่องค์นี้สวยแชมป์ๆเลยนะครับ นี่ พี่เขาดู ดูคลิปนะครับ อันที่แล้วแล้วก็ส่งมาจริงๆแล้วพี่เขาส่ง มาทั้งรูปหล่อทั้งเหรียญไข่นะครับ ทั้งเหรียญจอบใหญ่แบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าอย่างอื่นเขา ยังไม่ได้แบ่งให้นะครับ ขออนุญาตแบ่งจอบใหญ่ให้ก่อนหนึ่งเหรียญนะครับ ก็เลยได้จอบใหญ่องค์นี้ เก็บสภาพสวยมากนะครับ เรียกว่าแชมป์แชมป์เลยนะครับ นี่กระไหลเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่หาสวยกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับ นี่ นี่แบบนี้กระไหล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่พี่เขาเพิ่งไปออกบัตรที่ที่จันป๋องนะครับ นี่ บัตรจันป๋องก็ ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ ป๋องสุพรรณ ยี่สิบ กันยาที่ผ่านมานะครับ พี่เขาเพิ่งไปออกบัตรไว้ให้นะครับจริงบอกพี่เขาไม่ไม่ต้องออกก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมไปดูเอง แต่พี่เขาก็แบบ ออยู่ใกล้ๆนะครับ ก็เลยไปออกไว้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูตำหนิจุดตายกันไปนะครับอ่าจริงๆแล้วจอบใหญ่เนี่ยผมเคยทำคลิปไว้ อ่าน่าจะสักคลิปหนึ่งแล้ว แต่อันนั้นน่าจะเป็นเลี่ยมอยู่ในเลี่ยมเนาะไม่ได้องค์เปื่อยๆแบบนี้นี่ เห็นนะฮะพวกนี้นะครับจำสีกระไหลให้ได้นะครับ จำพิมพ์พระนะครับ การเป็นพระปั๊มต้องตึงนะครับ ต้องมีเส้นขนเส้นขนแมวนะครับ ใน พื้นเหรียญนี่นะครับ เม็ดไข่ปลาต้องเด้งๆอ่ะเดี๋ยวผมซูมให้ดู เวลาได้เหรียญมานะครับ นี่ ดูตรงเศียรหลวงพ่อนะครับ ด้านบน นี่เห็นไหมฮะ ด้านขวาตรงนี้นะครับ เนี่ยด้านขวาตรงนี้นะครับ นี่ด้านขวามือจะมีเส้นแตกออกมาจากเศียรหลวงพ่อคมๆนะครับ เป็นแหลมพุ่งออกมาเลยนะครับ เป็นเข็มแหลมๆพุ่งออกมาจากเศียรหลวงพ่อเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับนี่แล้วดูใต้ใบหูนะครับ ใต้ใบหูขวามือเราเนี่ยนะครับจะมีสองขีดออกมาใต้ใบหูนะครับ นี่เดี๋ยวผมส่องให้ดูไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าไม่ค่อยจะอยากจับเลยครับ สองขีดใต้ใบหูเนี่ยฮะจะส่องยากนิดนึง นี่เห็นไหมครับ ใต้ใบหูเดี๋ยวผมซูมให้อีกนิดนึง นี่ ที่ใต้ใบหูนะครับจะมีขีดสองขีดนี่พุ่งออกมาเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดพิจารณาเลยนะครับ แล้วถ้าพลิกดูดีๆนะครับจะมีเส้นขนแมวนี่ครับบนเศียรหลวงพ่อนะครับ มีเส้นขนแมว นี่ เต็มเลยเห็นไหมฮะ เป็นเส้นขนแมวที่ออกจากเศียรหลวงพ่อออกไปข้างบนนะครับ นี่ต้องพวกนี้ต้องค่อยๆพลิกดูแล้วเห็นไหมฮะจะเห็นเส้นเป็น นี่ครับเต็มเลยเห็นไหมฮะ ก็มีเส้นหนึ่งขวางอยู่เห็นไหมครับเหมือนขีดหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วขีดขวางฟุบไว้อะครับ นึกออกไหมฮะนึกออกไหมฮะ นี่ ชัดๆเลยฮะเห็นไหมครับ พวกนี้แคปไว้ดูได้เลยนะครับ นี่ เก๋พยายามทำนะฮะแต่มันติดแล้วมันไม่เหมือนนะครับมันติดแล้วมันไม่เหมือนแบบนี้ นี่ ค่อยๆไล่ลงมาดูฮะองค์นี้จมูกไม่มีโดดเลยนะครับ องค์นี้สวยมากนะครับ เรียกว่าแชมป์เลยก็ได้นะครับเห็นไหมฮะจมูกโด่งไม่มีโดดเลยครับ สังคตินะครับจะเป็นกาบหมาก นี่พวกนี้ต้องจำไว้นะครับ ของเก๊พยายามทำเลียนแบบนะครับนี่แต่มันไม่เหมือนนะครับ เห็นไหมฮะเป็นกาบหมากพลิ้วเป็นธรรมชาติเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะเขาจะพลิ้วเป็นธรรมชาติเลยเห็นไหมครับ แล้วในซอกแขนนี้ครับจะมีเส้น ต้อง นี่ตะแคงแบบนี้จะเห็นชัด นี่เห็นในซอกแขนไหมครับ ในซอกแขนนี้นะครับ ในซอกแขนระหว่างแขนกับจีวรเนี่ยนะครับจะมีเส้น ลงมานะครับเป็นขนแมวเส้นคมๆเลยนะครับลงมา นี่ ผมต้องค่อยๆพลิกให้ดู นี่ครับเห็นชุดนี้ไหมครับชุดในข้อแขนเนี่ยนะครับ นี่เส้นชุดนี้นะครับ นี่ อ่าและด้านข้างนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับจะมีรัศมี นี่รัศมีออกไปหาข้างเหรียญ นี่ ค่อยๆพลิกให้ดู นะเห็นไหมฮะ แล้วค่อยๆไล่ดูนะครับคำว่าหลวงพ่อเงินเนี่ย คมชัดมากๆนะครับ ปั๊มได้คมชัดลึกเห็นไหมครับ มีทั้งเส้นแตกเส้นเกิน จริงๆแล้วถ้าดูในตำรานะครับตำหนิตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะขีดขีดขีดไว้นะครับ ไม่ได้อยากจะบอกว่าของเก๊มันทำได้หมดนะครับแต่จริงๆมันทำได้จริงแล้วก็ ทำได้ดีพอสมควรนะครับเนื่องจากเป็นเหรียญที่เล่นกันถ้าสภาพนี้ก็หลักแสนอยู่แล้วนะครับนี่อันนี้ก็ซื้อมาแสนกว่านะครับ พี่เขาแบ่งมาให้นะครับ นี่สวยๆแบบนี้ยังรับเช่าอยู่นะครับ นี่ค่อยๆดูตัวหนังสือไปนะครับ ตัวหนังสือนะครับผมบอกหลายคลิปมากเลยนะครับเหมือน ปั้นแล้วเอามาแปะไว้เลยนะครับนี่ครับเหมือนเราปั้นดินน้ำมันกลมๆกลมๆแล้วมาแปะไว้นะครับ นี่ฮะ ตัวหนังสือเขาจะขึ้นชัดนะครับขึ้นเป็นตัวลอยขึ้นมาเลยเห็นไหมฮะ แล้วเม็ดไข่ปลาแต่ละเม็ดเห็นไหมครับ เหมือนเป็นลูกปืนลูกปืนเนี่ยฮะ มาวางแปะแปะแปะไว้เลยเห็นไหมครับ เหมือนเป็นลูกปืนที่มาวางแล้วแปะแปะแปะไว้อะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ นี่แต่ละเม็ดแต่ละเม็ดพวกนี้นะครับชัดเจนมากนะครับ ต้องลึกแล้วก็ชัดนะครับพวกนี้นะครับค่อยๆดูค่อยๆสังเกตนะครับนี่ก็ลายเดิมๆเขาจะมีเหลือบแบบนี้เห็นไหมฮะ จะมีเหลือบเหลือบลุงๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะผิวถ้าเอาไปชุบใหม่ก็ไม่ได้แบบนี้นะครับ ชุบใหม่ได้นะครับชุบกระไหลทองอ่าเป็นชุบทองคำนะครับ บางคนได้เหรียญมาแล้วก็ไม่ค่อยสวยก็เอาไปชุบนะครับถ้ากระไหลไม่เดิมก็ราคาตกอีกนะครับ อันนี้เป็นเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแล้วเรามาดูด้านหลังเหรียญนะครับด้านหลังเหรียญนี่ มียาน้ำเต้านะครับข้างบนเป็นตัวนะแล้วข้างล่างเขียนหลวงพ่อเงินสองห้าหนึ่งห้านะครับ อันดับแรกเราดูหูเหรียญก่อนเลยเอ่อรูนะครับรูเจาะที่หูเหรียญก่อนเลยนะครับ มันจะเป็นให้นึกสภาพนะครับให้นึกสภาพเอาสังกะสีมาแล้วเอาตะปูเจาะที่หูเหรียญนะครับ นี่ฮะมันจะมันจะตุ้งๆออกมาเห็นไหมฮะ มันจะตุ้งออกมาแล้วมันก็จะบางๆเหมือนเราเอาตะปู เจาะไปที่สังกะสีปุ๊นะครับมันก็จะปิ้นขึ้นมาเห็นไหมฮะแล้วรูเขาจะพอดีห่วงเลยนะครับอันนี้ห่วงเดิมจากวัดเลยนะครับห่วงยังมีกระไหลทองอยู่เลยเห็นไหมฮะ นี่ นึกสภาพเวลาเราเจาะตะปูลงไปในสังกะสีครับมันจะปุ๊ขึ้นมาแล้วจะปลิ้นขึ้นมาอย่างนี้นะครับ บางเหรียญเคยเจอนะครับบางเหรียญปิ้นมากๆปิ้นแบบปิ้นจนน่าเกลียดเนี่ยครับเขาก็เก็บตะไบทิ้งนะครับเราก็ต้องพิจารณาจุดอื่นนะครับ แต่แต่พบไม่บ่อยครับพบไม่บ่อยแบบที่อ่าแบบที่ อ่าเก็บตะไบนะครับอ่าแล้วดูขอบเขาจะปิ้นๆนะครับเนื่องจากตัดจากข้างหน้ามาหลัง เห็นไหมฮะขอบเขาจะปิ้นๆนิดนึง นิดนึงนะครับไม่ไม่ไม่ได้ปิ้นมากนะครับนี่ ตัวนะเห็นไหมครับคมๆแล้วก็ดูมีเส้นขนแมววิ่งจากตัวนะขึ้นไปหาห่วงนะครับ เหรียญจะไม่มีเม็ดผดเม็ดเกินใดๆนะครับนี่ <coughs> มีเก๊อยู่บล็อกหนึ่งนะครับชอบมีเม็ดเกินอยู่ตรงนี้เม็ดเกินอยู่ตรงตัวนะเนี่ยครับไม่ตรงนี้ก็ตรงนี้หรือตรงนี้นะครับเป็นเม็ดผดนะครับ นี่ เป็นเม็ดผดอยู่ตรงตัวนะนะครับ ตัวนะต้องไม่มีผดใดๆเลยนะครับต้องกลมๆเลยครับต้องกลมๆเลย นี่ตัวนะต้องเคลียร์อย่างนี้นะครับสะอาดสะอาดไม่ได้มีเม็ดผดไม่ได้มีเม็ดเกินอะไรนะครับนี่ ต้องสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะครับ <coughs> แล้วตัวอุนะครับนี่ที่เป็นอุซ้ายขวานะครับออกซ้ายออกขวาเนี่ยนะครับ ที่เป็นตัวอุออกซ้ายออกขวาเนี่ยนะครับเนี่ยพวกเนี้ย ช่วงปลายเนี่ยจะคมมากเหมือนเอาเข็มมาวางไว้อย่างนี้เลย เหมือนเอาเข็มมาวางไว้เลยเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับคมมากๆนะครับคมมากๆ นี่เห็นไหมฮะเห็นความคมไหมครับ <coughs> เห็นไหมฮะ ตรงนี้คมจริงๆนะครับ นี่ก็ไล่ลงมาครับตัวหนังสือนะครับยันน้ำเต้านะครับแล้วก็ตัวหนังสือพวกนี้นะครับอ่านี่จะมีเส้นขนแมวอันนี้อีกเส้นหนึ่งลอลิงตกลงมาเห็นไหมครับ นี่ กระไหลเขาจะเหลือบๆนะครับนี่ เห็นแบบนี้ เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นเหลือบๆแบบนี้ นี่เห็นไหมฮะแล้วทีนี้จุดตายนะครับ จุดตายนะครับตรงเข่าหลวงพ่อเลยนะครับ ผมชอบดูรอยตัดชุดนี้นะครับตรงใต้เข่าหลวงพ่อลงมาเนี่ยตรงโค้งๆตรงนี้นะครับ ตรงโค้งๆด้านขวามือเราเนี่ยนะครับ เนี่ยจะเริ่มจากเม็ดไข่ปลาแถวๆนี้นะครับลงมานะครับชุดนี้เป็นชุดที่ผมใช้ดูเป็นประจำเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆพลิกหาแสงนี่เห็นไหมครับ เห็นบาร์โค้ดชุดนี้ไหมครับนี่ครับบาร์โค้ดชุดนี้นะครับที่เป็นรอยตัดชุดนี้ แคปไว้ไปเทียบได้เลยนะครับ นี่แคปไว้ไปเทียบได้เลยนะครับ รอยตัดชุดนี้นะครับรอยตัดชุดนี้เทียบได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ นี่ครับจะอยู่เนี่ยฮะ จะอยู่แถวแถวหัวเข่าหลวงพ่อนะครับ เห็นไหมฮะ รอยตัดชุดนี้นะครับ หากินได้เลยนะครับ เห็นรอยตัดชุดนี้รับเงินสดหลักแสนนะครับ เห็นรอยตัดชุดนี้รับเงินสดหลักแสนเลยนะครับ นี่ นี่ชัดๆเลยนะครับ ชัดๆเลย เห็นไหมฮะ นี่ผมชอบดูรอยตัดชุดนี้มากนะครับ แต่ตรงอื่นบางคนเขาก็จำตรงอื่นนะครับเนี่ยบางคนเขาก็จำด้านบนนะครับ บางคนเขาจำด้านล่างนะครับ แต่รอยตัดนะครับ ไม่ว่าจะด้านบนหรือด้านล่างนะครับ หรือตรงไหนก็แล้วแต่แล้วแต่เทคนิคการจำของแต่ละคนนะครับ บางคนเขาจะจำแถวๆนี้ที่มีชุดหนึ่งตรงนี้ นะครับ แล้วแต่เลยนะครับจำหลายที่ก็ได้นะครับจำที่เดียวอย่างผมก็ได้นะครับ แต่เราต้องแม่นหน้าแม่นหลังก่อนนะครับ แล้วก็เห็นตัดชุดนี้นะครับ เลี่ยมมาก็ต้องแกะดูนะครับ จะจ่ายหลักแสน เลี่ยมมาผมก็แกะดูนะครับ เห็นไหมฮะ สวยๆแบบนี้นะครับ รับเช่าหลักแสนนะครับ รับเช่าหลักแสนนะครับ จอบใหญ่ปีหนึ่งห้านะครับ นี่จอบใหญ่ปีหนึ่งห้าวัดบางคลานนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับผม ใครมีแบบนี้นะครับ ส่งรูปนะครับ อย่างที่ผม บอกไว้ตั้งแต่ข้างต้นนะครับ ว่ามีตรงไหนตรงไหนบ้างนะครับ ดูของตัวเองก่อนนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปชัดๆ ส่งมานะครับ สวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้รับเช่าหลักแสนนะครับ นี่สวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้รับเช่าหลักแสนนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ ยังไงช่วยรบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ โอกาสหน้า ได้พระยอดนิยมหรือได้พระอะไรที่เล่นหาสากลนะครับ จะเอามารีวิวให้ชมนะครับ พร้อมกับ บอกตำหนินะครับ คร่าวๆนะครับ เพื่อว่าจะได้ส่งมาให้ให้ผมดูได้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ